ทุกคนมีสิทธิ์ทำความดีแต่ความดีนั้นต้องประกอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์บนพื้นฐานของความถูกต้องเพราะคําว่าทำความดีนั่นหมายถึงการทำความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและผู้อื่นแต่ถ้าการทำความดีนั้นแล้วสร้างความสุขให้แก่ตน บนความทุกข์ของคนอื่นนั่นก็เป็นความดีแท้จริงไปไม่ได้ภาชนะที่รั่วไม่ว่าเราจะพยายามตัดตวงความสุขลงไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันเต็มความสุขจะเต็มได้จำเป็นต้องทำภาชนะที่รองรับคือหัวใจดวงนี้ให้เต็มบริบูรณ์ให้ได้เสียก่อนนั่นก็คือการรั